ยายจิ๋มสิพามา อ่อมไก่พี่น้อง ไก่บ้านค่ะ ไก่บ้าน อ่อมใส่บักฟักค่ะพี่น้อง นะบักฟัก ผักอีตูพี่น้อง อันนี้เครื่องยายจิ๋มสิตำค่ะ นะคะ มีบักพริก ตะไคร้ก็หั่นไปแล้วค่ะ หอมแดง เดี๋ยวเหลือรากผักชีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายจิ๋มก็สิตำใส่กันค่ะ ก่อนอื่นมาฟักไก่ก่อนค่ะ ยายจิ๋มฟักแล้วค่ะไก่ เดี๋ยวสิมาตำเครื่องค่ะพี่น้อง เครื่องใส่บะเนี่ย หาผักชีก่อน ตะไคร้ค่ะ เอาอันที่มันมันตำยากๆก่อนลงก่อนตำก่อนพี่น้อง มา หอมแดงลงค่ะ บักจิกลง ใบบักกูด ผักใส่หม้อแล้วเอาไปตั้งไฟพี่น้อง ยายจิ๋มสิปรุงก่อนเด้อค่ะยายจิ๋มใส่คะนอกับชูรสไปแล้วค่ะ ตามด้วยปลาแดกค่ะพี่น้อง น้ำหยอดจังน้อยค่ะ ยายจิ๋มล้างอยู่ในครกนี่แหละ อ่า เดี๋ยวไปตั้งไฟค่ะ เดี๋ยวสิมาเติมน้ำกันค่ะมาเนี่ย เติมน้ำลงไปพี่น้อง หม้อเดือดแล้วเราก็จังสิมาใส่ ใส่บักฟักค่ะพี่น้องค่ะ เอาบักฟักลงไปค่ะ แกงบักฟักสู่พี่สู่น้องกินค่ะมื้อนี้ แกงใส่ไก่บ้านค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้บักฟักสุกสักกันค่ะ ยายจิ๋มซิมมึงแล้วพี่น้อง รสชาติพอแล้วค่ะแซ่บแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้บักฟักสุกสักกันค่ะพี่น้องจังมาใส่ผักชีต้นหอมแล้วก็ผักอีตูกันค่ะใส่ผักอีตูกับต้นผักชีต้นหอมค่ะ ผักชีต้นหอม ผักอีตูค่ะ อ่ะ แล้วล่ะพี่น้องปะไปแซ่บๆน้ำยายจิ๋มค่ะ โอ้ ฮ้อนพี่น้องฮ้อน เป็นแต่แซ่บค่ะ สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้อง มา มากินแกงไก่บ้าน ใส่บักฟักน้ำยายจิ๋มค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บคุณนะไอหุ่นหวนหอมผักอีตูพี่น้อง มามากินข้าวนำกัน ข้าวเหนียวคือเก่าค่ะ นะพี่น้องไอทวนทวนอยู่ เจ้าพริกผงยายจิ๋มเอามา จ้ำน้ำค่ะภาษาอยากจ้ำ <laughs> เฮ้ย นัวนัวซะละพี่น้องนัวน้ำปลาแดก อืม นัวน้ำปลาแดกหอมผักอีตูพี่น้องเอ้ยมา มันสับๆเนี่ยจิ๋ม ฮ้อนขนาดแล้วบักฟักนี่ อืมพี่น้อง แซ่บขนาด ไก่บ้าน ไอออกจากปากเลย อืม แซ่บค่ะ ไก่บ้านอ่อนๆพี่น้อง อืม อืมจำน้ำ อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บพี่น้อง แล้วยายจิ๋มก็นั่งกินไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ